อ หายใจไม่ทันกลัวชกเหล้า โอ้ยเฮ้ยสั่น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 เอาเผาแชร์ด้วยสัตว์อาชีพไอ้เหี้ย อาชีพเช้าแชร์ มีตังค์เปล่า
ก็ช่วงนี้โดนเยอะโดนโกงเยอะ
อะ โดนโกงเยอะมึงมีหนี้เท่าไหร่
ก็เยอะอยู่
เอาตังค์ไปแดก เฮ้ยไม่หาย มีข้าวแดกเหรอวะกูลืมบอกเลยถามเลย
ก็พอมี
พอมีแดกนะโอเค เอาไป128แล้วมานี่มึงไอ้ผี วันนั้นเป็นไงวะที่กูจับไปแม่งโคตรสั่นเลยนะกลับบ้านไปเป็นไง ฮะ หลับตานมมือ อีติปิโสภควาออกมาไม่ต้องคุยกันแล้วมึงออกมาออกมาไอ้ผีออกมาออกมากูอะไรออกมามึงเจอกูแล้วไงกูบอกให้มึงไปไงฮะสักกะจับจับกูบอกให้มึงไปไงฮะ กูบอกมึงแล้วจับจับไอ้เหี้ยผัวมาจับสิไอ้สัตว์อยู่ไหน เออให้คนอื่นถ่ายสักกะทอเอ้ยใครถ่ายให้มันหน่อยฝากถ่ายให้หน่อย บอกสักกะทอวุฒทางออกไปสักออกไม่ออก มึงมาจากไหนออกไปเลยนะมึงมาทางไหนไปทางนั้นนะ กูเตือนมึงแล้วไงวันนั้นที่กูเจอมึงหน้าบ้านน่ะว่ามึงออกไปจะไม่ถึงมือกูฮะทำไมมึงไม่ฟังกูเวสะภุสะเวสะภุ ทอวุฒออกไปมึงมาจากไหนบอกมา ใครใช้มา
มาจากการ
จากเมืองการเหรอไอ้สัตว์ มาจากเมืองการก็กลับเมืองการไปรู้เปล่าอย่ามายุ่งอย่ามาแหยมตรงนี้สักขะทอวุฒทังสะวุสะเวสะวุสะมึงเจอกูแล้วอะ มึงไม่สักขะทอวุฒทัง สะวุสะเวสะวุสะสักขะทอวุฒทังสักขะทอวุฒทังสักขะทอวุฒทังเวสะ สะวุสะเวสะวุสะ สักขะทอวุฒทังเล่มใหญ่มาเลยไหม เสียเวลามึงเจอนะ โอมขะทอวุฒเทวออกไป โอมพระผุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพานะเอาสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ตัวที่อยู่ในกายมึงนะ พัดออกไปนะพัดออกไปครับห้วยคำหนองคำของคำเป็นคำหนึ่งไหลครับโซเซดีสายนะถูกไอ้พ่อมดหมอผีให้อ่อนเป็นกบให้ซบอยู่ในเขียดให้เหยียดอยู่กูนะด้วยคาถาของกูนี่นะ เวสะภุสะเวสะภุสะหลุดออกไปหลุดออกไปหลุดออกไปออกไปในผีออกไปออกไปออกไป ออกไปปล่อย ไปออกไปออกไปถือ อุบาระยะระยะระยะระ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะจับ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 กันจับกัน จับจับจับไว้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  สักขะทาวุธังออกไป ออกไปเลย ออก ไปเหอะ ไปเลยฮะ ไปเลยออกไป ไป
ไม่ยอมไปหลายรอบไปหลายที่ก็ไม่ยอมไป
หลายที่ไม่ยอมไป
ใช่
ไล่หลายที่เลยใช่ไหม
ไปส่งถึงที่ก็ไม่ยอมก็กลับตามกลับมาอีก
มันมาจากไหนมึงมาจากไหนบอกกูดิมึงมาจากไหน มึงมาจากไหนมึงมาจากไหนมึงมาจากไหน
พูดได้คุยได้ด้วยนะไม่ยอมไปด้วย
มึงมาจากไหน รอพูดได้คุยได้ด้วยมันมาจากไหนวะ
มาจากการครับ
มันชื่ออะไร
คนแก่แล้ว70 กว่า
70 กว่าไอสัตว์มึงอยู่กับมันทำไม
อยู่มา6 เดือนอะ
6 เดือนแล้วออกไม่ออก
จนลาก
ไปแน่นะไอชิบหาย
พูดได้
ไปแล้วนะ
พูดได้อะไร
ไปยังไงจะไปเกิดหรือจะกลับที่เดิมบอกกูมาไอคน แน่นะอย่าตอแหลนะไอสัตว์ถ้าตอแหลมึงเจอปื้ม9 นิ้วนะไอสัตว์ โอเคไหม มาประคองมาที่คนแก่มานี่
ไปดีๆนะ
ไอ้นี่นะมึงเจอปื้ม9 นิ้วมึงไอสัตว์มานี่มึงหานะ
น้ำเปิดน้ำให้หน่อย
เอา ธูปหนึ่งดอกมาเอาธูปหนึ่งดอกจุดไว้ นะจุดธูปหนึ่งดอกมาไอ้เหี้ยคนแก่นะ หลุดไปแล้วไม่ใช่หรอกจะเรียกลงมาไม่ใช่ไอ้เหี้ยหลุด หนีไปแล้วชิบหาย มือไม้สั่น มานี่ หลับตา ไอ้วิญญาณคนแก่นะไอ้วิญญาณคนแก่อายุ70ลงมาลงมาลงมาไปเกิดลงมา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 ลูกหลานบริวารยักษ์สียักษ์สางกูนี้นะลงมาจับมันไว้จับมันไว้นะไอ้คนแก่ไอ้วิญญาณแก่ดวงนี้นะอายุ70ใช่ไหมลงมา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 มึงไปเกิดนะบอกกูแล้วมึงไปเกิดนะไปเกิดใช่ไหม ไปนะ นะไปเกิดซะไปเกิดซะรู้ป่ะนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้อีกเลยนะผัวมาให้อภัยไหม ให้อภัยเปล่าให้อภัยนะมึงไปสู่ภพภูมิของมึงแล้วกันนะไปปรับภพภูมิซะนะไปกับยักษ์รู้ป่ะไอ้คนแก่อีแก่รู้ป่ะนะไปกับยักษ์ซะนะไปกับยักษ์ซะนะไปกับยักษ์ซะนะบริวารข้านะจงมารับนะจงมารับจงมารับนะไอ้วิญญาณนะไอ้ คนแก่นะดวงนี้อยู่นะร่างอีนี่นะร่างอีนี่นะไปซะนะไปนะไปนะไปปรับภพภูมินะไปนะไปชดใช้เวรชดกรรมนะออกไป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 ค่อยๆรับไปค่อยรับไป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 อย่าไปประคอง ประคอง ไปจุดธูปไม่ใช่ไปปักนะบอกว่าให้ไปที่ชอบที่ชอบรู้ป่ะไม่ปักเลย โอ้ยเอามา อาบน้ำมนต์ ถังน้ำมนต์คิวต่อไปมา เป็นไรเสริม